สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆแฟนคลับทุกคนนะคะ ในช่องของครู Puli ทุกคนเลยนะคะ ในช่วงวันหยุด วันนี้ก็ทำได้ยาวๆนะคะ เพราะว่าทำภารกิจทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็เลยทำคลิปได้ยาวได้นานนะคะ <laughs> ก็ ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะคะ เรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะคะ ว่า เพื่อนใช่ไหม เพื่อนหรือว่า friend หรือว่าเพื่อนนี่แหละนะคะ ในชีวิตประจำวันกับในออนไลน์มันเหมือนกันไหม อ่ะถามเพื่อนๆก่อน เพื่อนในชีวิตประจำวันกับในออนไลน์มันเหมือนกันไหมเพื่อนๆตอบมาก่อน เหมือนกันไหม ลักษณะการเข้ามา การคบหา การมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน connection กับเพื่อน นะคะ ปฏิกิริยาการปฏิบัติกับเพื่อนเหมือนกันไหมกับในออนไลน์ ให้คิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> ให้เพื่อนๆลองคิดดู ค่ะ มันก็จะมีความคล้ายบ้างนะคะ ความไม่เหมือนก็คือตัวตน เพราะว่าเราเห็นหน้าค่าตากันทุกวันใช่ไหมคะ เพื่อนจริงๆก็คือได้ไปรับประทานอาหารด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน ไปพูดคุยได้เห็นหน้ากันจริงๆ แต่เพื่อนในออนไลน์คือเราไม่ได้เห็นหน้า แต่ว่า เราไม่ได้เห็นหน้าแต่เราพูดคุยกันได้โดยผ่านแชท ผ่านข้อความ หรือไม่ก็เข้าไปดูตอนเขาไลฟ์สด อันนี้มันเป็นการแบบ เห็นหน้าจอแบบเนี้ย นี่ก็คือเพื่อนออนไลน์ แต่ว่าในทางปฏิบัตินะคะในความที่เป็น basic ของการคบเพื่อน การปฏิบัติกับเพื่อน นะคะ มันเหมือนกันข้อที่1ก็คือความจริงใจ นะคะ เหมือนกับเพื่อนข้างนอก ข้อที่1ต้องมีความจริงใจ อันที่2มีความสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็อันที่3ก็คือส่งเสริมเพื่อน ความจริงใจสม่ำเสมอส่งเสริมเพื่อน ให้กำลังใจนั่นเองนะคะ เพื่อนในออนไลน์ก็เหมือนกัน เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีพลังในแต่ละวันที่จะทำงานนะ เพราะมันมีเพื่อนที่แบบเหมือนในชีวิตประจำวันที่เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ เขาไม่ได้มาเพื่อกอบโกย เขาไม่ได้มาเพื่อที่จะหวังอะไรกับเรานะคะ แต่ให้กำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างเรา ไม่ว่าเราจะทำถูกทำผิด เขาก็รับฟัง นะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำที่เขามีได้ให้กับเรานะคะ อันนี้เป็นเพื่อนที่ดีนะคะ ส่งเสริมให้กำลังใจสนับสนุน แล้วก็จริงใจนะคะ กับเพื่อน การปฏิบัติก็สม่ำเสมอ เพื่อนในออนไลน์ก็เหมือนกัน เป็นยังไง อย่างเช่น เวลาเราไลฟ์สดเขาก็จะมาให้กำลังใจเรา ข้อหัวใจกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่างมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นพี่เลี้ยงเด็ก เขาก็จะต้องเข้านอน เขาก็เข้ามาบอกว่ามาลักษณะเป็นคุยกันเป็นเพื่อนกัน อย่างเงี้ย แต่เขาก็มีภาระหน้าที่ในการเป็นพี่เลี้ยง นี่ก็เป็นเพื่อน แล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มีหลานที่น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงเป็นเจ้าของกิจการ ก็มาคอยพูดบอกว่าเข้ามาทักทายให้กำลังใจค่ะ เวลาเราไลฟ์ทีไรเขาก็มาส่งของขวัญ แต่ความที่เราเกรงใจเวลามีคนมาส่งของขวัญให้เราจะเกรงใจ ก็อยากได้อยู่แต่ว่าก็เกรงใจเขาว่าเขาจะมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมนะคะก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันเขามาส่งของขวัญให้ตลอดเลยมาทักทายตลอดเลยไปต่างจังหวัดแล้วเขาก็จะถามว่า อะไรนะ เขาบอกว่าเขามาให้กำลังใจ แล้วก็ทำอะไรอยู่กินข้าวยังอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่ามันเป็นสัมพันธภาพที่ดีทำให้เรามีพลังแล้วก็ เรียกว่าเป็นความสุขนะคะเพราะว่าเพื่อนจริงๆก็คือเพื่อนที่ไม่หวังผลอยู่กับเราแล้วก็เป็นเพื่อนเพื่อนก็คือเพื่อนแหละ <laughs> เหมือนในออนไลน์เนี่ยพอเราเจอเพื่อนแบบนี้โอ้ เพราะนั้นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ทำในช่อง TikTok นะคะกำลังใจของทุกคนที่ทำในช่อง TikTok เลยก็คือสัมพันธภาพ friendship กับเพื่อนนะคะ เราก็ ถ้าเพื่อนที่เป็นแบบนี้เราก็ต้องรักษาไว้นะคะเราก็ต้องดูว่าเขาไลฟ์สดหรือเราสนับสนุนอะไรได้ของที่เราจำเป็นต้องใช้อะบางทีเราก็ไปช็อปในช่องของเขาได้นะคะ สบู่ยาสีฟันเครื่องแต่งกายหรือเสื้อสูทนะหรือกิ๊บติดผมเนี่ยถ้าร้านเขาขายอยู่เราก็ไปช็อปได้ให้กำลังใจกับเขาได้ นะคะอันนี้ก็เป็น เรียกว่าสัมพันธภาพในช่องออนไลน์นะคะกับเพื่อนในออนไลน์ นะคะว่าเป็นกำลังใจแล้วก็พลังผลักดันที่ดีให้กับเรา นะคะเพราะนั้นแล้วก่อนที่เราจะมีเพื่อนที่มีคุณภาพเพื่อนที่น่ารักจริงใจสม่ำเสมอแล้วก็ส่งเสริมเรานะคะ เนี่ยตัวเราเองก็ต้องเป็นแบบนั้นก่อนนะคะเราก็ต้องจริงใจกับเพื่อนสม่ำเสมอแล้วก็ส่งเสริมให้กำลังใจกับเพื่อน นะคะตัวเราเองต้องตั้งมั่นยึดมั่นก่อนเป็นหลักก่อนนะคะแล้วเพื่อนที่มีคุณภาพแบบนี้ก็จะเข้ามาหาเรา นะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนก็อย่าลืมนะคะทำช่องของเรานะคะมีความจริงใจสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ส่งเสริมกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ